สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะมาแนะนำหลักสูตรที่น่าสนใจของทาง Top Pro ค่ะ ก็คือหลักสูตรเทคนิคการจัดทำ Job Description เพื่อสร้างผลงานให้ตอบโจทย์องค์กร Smart JD ค่ะ การจัดทำ Job Description เปรียบเสมือนเข็มทิศชี้ทางในการปฏิบัติงาน ของบุคลากรในองค์กร จัดทำขึ้นเพื่อให้ทราบถึงภารกิจหน้าที่ที่บุคลากรแต่ละตำแหน่งต้องรับผิดชอบ ดังนั้นการจัดทำ Job Description จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ และต้องใส่ใจรายละเอียดเป็นอย่างมาก ผู้ที่มีหน้าที่ในการจัดทำ Job Description จะต้องทราบถึงความสำคัญ วัตถุประสงค์ ขั้นตอน และเทคนิคการจัดทำ Job Description ที่มีประสิทธิภาพ หลักสูตรนี้จึงถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการพัฒนาทักษะด้านนี้ให้มากขึ้น โดยหัวข้อบรรยายหลักสูตรมีดังต่อไปนี้ค่ะ หัวข้อที่หนึ่ง ความหมายและความสำคัญของ Job Description หัวข้อที่สอง คุณลักษณะที่ดีของ Job Description หัวข้อที่สาม ขั้นตอนและเทคนิคในการเขียน Job Description หัวข้อที่สี่ ปัญหาและอุปสรรคของการจัดทำ Job Description ในปัจจุบัน หัวข้อที่ห้า ส่วนประกอบและความสัมพันธ์ของ Job Description เค พี ไอ และ Competency หัวข้อที่หก Job Description กับการประเมินและกำหนดแนวทางในการพัฒนาและปรับปรุงงาน หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านจะให้ความสนใจในหลักสูตร เทคนิคการจัดทำ Job Description เพื่อสร้างผลงานให้ตอบโจทย์องค์กร แล้วพบกันนะคะ ขอบคุณค่ะ